ไทม์ไลน์สลดพี่เลี้ยงฝังอำพรางศพเด็ก2 ขวบอ้างไม่ได้ตั้งใจ ไล่ไทม์ไลน์คดีสลดแม่เครียดลูกสาว2 คนถูกพี่เลี้ยงซึ่งเป็นพี่สะใภ้พาหลบหนีไปก่อนรู้ข่าวเศร้าลูก2 ขวบกลายเป็นศพถูกฝังในป่า นางสาวสุรินทร์แอบเสมาอายุ 30 ปีคุณแม่ของเด็กหญิงอายุ 2 ปีและเด็กหญิงอายุ 4 ปี ซึ่งเธอเลิกรากับสามีและไปที่กรุงเทพมหานครจึงฝากลูกสาว2 คนไว้กับพี่เลี้ยงนางรุ่งลาวัลย์อายุ 45 ปี หรือนางเจี๊ยบซึ่งเป็นพี่สะใภ้ไว้ที่บ้านพักในต.คลองข่อยอ.โพธารามจ.ราชบุรีตั้งแต่ลูกทั้งสองยังเล็กๆโดยเธอจะให้ค่าเลี้ยงดูลูกสาวเดือนละ 4,000 บาท ซึ่งนางเจี๊ยบก็มีลูกสาวกับพี่ชายตน1 คนคือเด็กหญิงอายุ 12 ปีซึ่งทั้งหมดจะอาศัยอยู่ด้วยกันรวม4 คนโดยตลอดเวลาที่ลูกสาวทั้งสองคนอยู่กับพี่สะใภ้เธอจะคอยจะโทรคุยกับลูกทุกวัน มีเวลาก็จะกลับไปเยี่ยมลูกอยู่บ่อยๆ 15 มิถุนายน 64 เหตุการณ์ผิดปกติก็เกิดขึ้นเธอติดต่อลูกสาวไม่ได้โทรหาพี่เลี้ยงก็ไม่ติด เธอร้อนใจจึงโทรศัพท์หานายตีซึ่งคนที่อาศัยอยู่ในละแวกเดียวกับบ้านนางเจี๊ยบจนได้ข้อมูลว่า วันที่ 15 มิถุนายน 64 นางเจี๊ยบได้โทรมาหานายตีบอกว่าเด็กหญิงอายุ2 ขวบลูกสาวคนเล็กของตนจมน้ำ นางเจี๊ยบได้พาเด็กไปส่งที่โรงพยาบาลโพธารามแพทย์อยู่ระหว่างปั๊มหัวใจก่อนพี่เลี้ยงจะตัดสายไปจากนั้นไม่นาน นางเจี๊ยบก็ได้โทรกลับไปมาหานายตีอีกครั้งอ้างว่าเด็กหญิงทาราลักฟื้นแล้วและก็วางสายไปเลย หลังทราบเรื่องเธอร้อนใจจึงได้รีบเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปบ้านนางเจี๊ยบที่จ.ราชบุรีก็พบว่าพี่เลี้ยงพาลูกสาวของเขาและลูกสาว2 คนของตัวเองหายไปผ่านไป3 วัน เธอยังติดต่อพี่เลี้ยงไม่ได้ 18 มิถุนายน 64 เธอจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความไว้ที่สภ.โพธารามจ.ราชบุรีเพื่อให้ตำรวจช่วยตามหาลูกสาวและนางเจี๊ยบ 21 มิถุนายน 64 เธอกังวลหนักจึงเข้าร้องทุกข์กับมูลนิธิปวีณาเพื่อให้ช่วยตามหาติดตามคดี และประชาสัมพันธ์ให้สังคมช่วยเป็นหูเป็นตาหลังรับเรื่องร้องทุกข์ไม่นานมูลนิธิปวีณา พบเบาะแสจากกล้องวงจรปิดของห้างบิ๊กซีจ.ราชบุรีพบนางเจี๊ยบพร้อมเด็กหญิง 12 ปีลูกสาวของนางเจี๊ยบและเด็กหญิง 4 ขวบแต่ไม่เห็นว่ามี เด็กหญิงอายุ2 ขวบมาด้วยเพียงข้ามวัน 22 มิถุนายน 64 เวลา 9 นาฬิกา ตำรวจเกะรอยนางเจี๊ยบจนสามารถติดตามตัวนางเจี๊ยบพี่เลี้ยงได้ที่อ.บึงสามพันจ.เพชรบูรณ์ เดียวกันนางเจี๊ยบพี่เลี้ยงรับสารภาพว่าเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 64 เด็กหญิง2 ขวบเล่นน้ำและพลาดจมน้ำเธอช่วยไว้ไม่ทันตอนนั้นเธอตกใจและกลัวทำลูกคนอื่นตายไม่รู้จะทำยังไงกลัวความผิด